โยโย่ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมนะครับอากาลิโอลินะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ10 ตัวละครสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ จะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ผมจะเริ่มจากตัวแรกครับ ตัวแรกจะเป็นด้านส่วนของเดนจินะครับ เดนจินี่หาจากไหนครับ เดนจินี่หาจากตู้ summon นะครับ ของตู้ แล้วแต่เวลานะครับ เขาจะรีตู้นะ เราก็มาสุ่มหาเดนจิได้ ได้ของตู้เราก็เลื่อนดูครับว่าตู้ไหนมีเดนจิเข้าบ้างเราก็เลื่อนดู ถ้าเจอเดนจิเราก็สุ่มไปได้เลยครับ หาเดนจิเนาะ ความสามารถของเดนจิก็คือฟาร์มตังครับ ถ้าเป็นขั้นแรกนะ ขั้นแรกที่ยังไม่อีโวจะเป็นฟาร์มตัง จะฟาร์มตัง อันนี้มันติด buff cost golden ก็เลยตังออกจะเยอะๆหน่อยครับ วิธีการ ให้ตังได้เยอะครับ ให้คุณไปทำการ EVO เดนจิ อยู่ที่ระดับ UR บวก และจากนั้นคุณก็ไปรี status ขั้นแรกจะรียังไม่ทันได้ครับ จะไปได้ไปที่ขั้น 2 รี status ให้เป็นค่าคอร์สให้มันเต็มแล้วก็ ATK หรือ stat เต็มหมดก็ยังดี จากนั้นนะครับคุณก็ปรับ เดนจิอีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ ให้เป็นเดนจิ EVO ร่างแรกจะทำการได้ตังค์เยอะ แต่ อย่าลืมปลดดาวตอน EVO ขึ้น 2 ปลดดาวมันจะได้ตังค์เยอะ แล้วก็สุ่มหา buff golden นะ โอเคครับ ตัวแรก ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวของ อายาโนะ อายาโนะนี้ดียังไง อายาโนะนี้เป็นตัว buff แล้วก็เป็นตัวลดตังค์ครับ ได้จากการหาตู้เหมือนกันเป็น LR หาจากตู้ เป็นคอร์สแรกๆ status ยังรีไม่ได้นะครับ เพราะว่าอายาโนะมันเป็นตัว buff เป็นตัวแบบ buff ที่แบบโกงในระดับหนึ่ง ทั้ง passive ทั้งอะไรเราก็ไปทำการ EVO เขาจะเพิ่มตังค์ให้กับทีม ทีมนี้ก็คือจะแบบ เหมือนกับว่าตัวแบบ boost ตังค์ให้กับ เดนจิ ให้กับตัวตังเราที่เราฟาร์มตังแล้วก็ buff damage เสริมให้ทีม เป็นตัวที่ดีมากแล้วก็ลดค่าคอร์สค่าอัพตัวละครในทีม ขึ้นขั้น เป็นตัวที่ดีมากครับ ควรหานะ ตัวที่2นะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Idol MR นะ Idol MR นี่ผมก็สุ่มเป็น Golden นะ มันเป็น buff ที่เหมาะแล้ว Idol นี้เป็นตัวแบบฟาร์มตังนะ ฟาร์มตังแล้วก็สามารถกด auto buff ได้ การกด auto buff ของไอก็ มันก็มีวิธีบอกอยู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิป รีวิวไอดอลแล้วกัน ไอดอลนี้หาจาก การ craft MR นี่นะครับ ตู้ craft MR เราจะไปลงLegend Stage ของไอดอล แล้วก็จะได้ของ craft ของไอดอลมา ส่วนกระต่ายนี้ก็ <laughs> มันจะมีวิธี หาอีกทีนึง เนี่ย ก็เป็นย่อยพวกของไอดอล เนี่ย ย่อยพวกเนี้ย ไม่ใช่ดิ มันจะมีให้อยู่ เวลาเราลงไอดอลมันจะ drop ให้อยู่ แต่รายละเอียดเกมยังไม่แน่ชัด ตัวที่ 3 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเราจะแนะนำก็เป็นตัวของMR อีกตัวหนึ่ง จะเป็นหน้าส่วนของ U U ตัวนี้ดียังไง สามารถใช้ประโยชน์ในการแบบ ตี random สุ่ม ตีแบบ ทรงกลวย AOE อะไรได้หมด แล้วก็สามารถ มี skill กดย้อนมอนได้ เป็นตัวสำหรับเอาไว้ไต่หอ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไต่บอร์ด โนวิ challenge นะครับ วิธีหาก็ ง่ายๆครับ ก็ไปฟาร์ม damage ของตัวละครที่เขาบอกแล้วก็ไปผ่าน Legend Stage ครบ 15 ครั้ง เอาไปลงด่านอะไรก็ได้ 15 ครั้ง ก็จะทำการปลด quest เอาตัวละครนั้นพกไปด้วย แล้วก็ฟาร์มของแล้วก็ craft เนาะ เป็นตัวย้อนมอน แล้วก็สามารถ ตีติดสถานะได้ เหมือนตีตัน โอเคนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 ที่ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นส่วนของ Shadow Garden Shadow Guardian นี่ เป็นตัวที่แบบ โกงในระดับหนึ่ง patch นี้โกงมาก อย่างที่บอกครับ Shadow patch นี้รู้สึกว่าจะเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ Shadow นะครับ หาจากการลง Shadow Garden แล้วก็ฟาร์มของครับ พวก Red Jewel ก็สามารถ craft ได้ มันสามารถ craft ได้นะครับ ก็เป็นตัวที่แบบสามารถกด Atomic ฟาร์ม damage ได้ และก็สามารถเพิ่มเลือดบ้านได้ ตาม damage ที่ฟาร์ม และก็สามารถ Atomic Knockback ล้าง map ได้ แล้วก็มีสถานะที่ปรับใหม่คือเป็นติด resist ไม่โดน stun บอส แต่ไม่ตีแอร์นะข้อเสียคือไม่ตีแอร์ แต่เป็นตัวโกงในระดับหนึ่งแหละ ก็ยังติดอันดับที่ 5 เนาะ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นด้านส่วนของ ตัว เดี๋ยวนะ ของตัวของอากาเมะ คิวครับผมอาจจะพูดชื่อผิด อันนี้เป็น skill ของเวอร์จิลนะครับ skill Pattern Pass เป็นตัว Pattern Pass ที่ถือว่าโกงในระดับหนึ่งสามารถ ลงอะไรต้นเกมได้ดี และก็สามารถติดสถานะเลือดไหลด้วย แต่ขั้นท้ายไม่ติดสถานะนะ โอเค ตายจะโกงในด้านส่วนของ การ damage ตีติด Full AOE แล้วก็ต้นเกมง่ายขึ้น หาได้จาก Battle Pass ในซีซั่นนี้นะ อาจจะอยู่ ประมาณ part 30 กว่า โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 6 นะครับ ที่เราจะแนะนำก็คือ ตัวของ จินโมริหรือฮูคอง ติดสถานะ เป็นตัวสถานะใหม่ที่แบบ แรงมากๆ และก็ ตีไกลสุดๆของเกม ถือว่าเป็นตัวโกงในระดับหนึ่งที่แบบ ถ้าได้ buff ดีก็ดี แต่ถ้าโดน buff ไม่ดีก็ มันก็แรงเหมือนกัน <laughs> แต่ buff ที่เราจะแนะนำก็คือForest One นะครับเป็น buff สถานะ เพราะว่า วูคองนี้ตีติดสถานะ ตีได้ไวตีได้แรง และสามารถเป็นตัวที่สามารถไต่บอร์ด ไม่ใช่ไต่บอร์ดดิไต่หอได้ดี เก่งมาก ฟาดแรง อะไรอีกระยะไกลวงตีเหมือนกับ AOE เลย เหมือน Full AOE มันใหญ่มากแต่เรายังไม่ได้รีวิวให้ดูนะมันมีคลิปรีวิวให้ดูอยู่ แต่ให้ไปดูเองนะครับ ตัวที่ 7 นะ ตัวที่ 7 ที่จะแนะนำอีกตัวหนึ่ง ตัวที่ 7 นะ ขอเรียบเรียงก่อน กระตุกจังวะ <coughs> ตัวต่อไปนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือตัวของโชโกะ แต่ <laughs> ผมหาตัวแป๊บนึงนะ อยู่ไหนนะ นี่เป็นคลิปใหม่นะครับ อาจจะไม่แบบตัดแบบเรียวๆแบบ อาจจะเป็นแบบเพียวๆไปเลยนะ นี่ครับโชโกะ โชโกะนี่ดียังไงครับ เป็นตัวแบบ support LR นะครับ ระดับ support skill cooldown ประมาณ 30-15 วิเนาะ เป็นตัวล้างสถานะ แล้วก็เพิ่มเลือดบ้าน คือเป็นตัวที่ดี มากในเวลาแบบเราลงแบบหอ เวลาเราลงหอพวกนี้ มันจะสามารถแบบเจอด่านพวกแบบตีลดเลือดเราได้ แบบตีบ้านเราได้ ลงชาโดว์ลงอะไรเราใช้ตัวนี้แก้ปัญหาได้ ปั๊มได้ดี แต่ถ้าเป็นขั้น EVO นี่ก็แบบไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะ แนะนำไปล่างหนึ่งดีกว่า เป็นตัวล้าง CC ในทีม ล้างสถานะสตัน จากบอส และก็ เป็นตัวแบบ เพิ่มเลือดได้ดีมาก ในระดับหนึ่ง โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นด้านส่วนของตัวที่ 8 เมอร์ลิน เมอร์ลินนี่เหมาะสำหรับมือใหม่มากครับ เวลาเราลงแบบฟาร์ม damage ฟาร์ม อะไรที่จะแบบช่วยเพื่อนแบบระยะไม่ถึงครับ เป็นตัวระยะที่ดีนะครับ แนะนำนะครับ ใครที่แบบมือใหม่ครับ ไม่มีตัวอะไรจะไปช่วยเขาก็แบบ เอาเมอร์ลินไปช่วยเขาก็ได้ครับ แบบเพิ่มระยะ stun แบบ ID เรา damage ไม่ถึงเราก็แบบอยากช่วยเพื่อนเราก็ไปหาสุ่มเมอร์ลินครับ จากตู้ครับ กับโชโกะ อยู่ในตู้นะ เป็น LR นะครับ สุ่มมาเล่นเลยครับ เป็นตัว buff ทีมครับ ดีมากๆครับ ตัวต่อไปนะครับ ถ้าจะขาดไม่ได้เลยพี่คนนี้แบบโคตรแรงโคตรโหดโคตรอันตรายครับ เกโทครับ ทำไมผมถึงว่าเกโทมันโคตรโหดโคตรอันตราย คือเกโทนี่มันสามารถ summon ได้ตั้งแต่ขั้น 3 ขั้น 4 ได้ เป็นตัว summon แบบโกงในระดับหนึ่ง จนถึง ไอโดนแบนในบอร์ดโดนแบนในหอ ร่าง R นะครับ หาจาก LR หาจากตู้นะ ส่วนเรา EVO ขึ้นขั้นนี่จะเป็นอะไรที่เกือบโกงมาก สามารถเก็บ stack บอสได้ เก็บ stack บอส และก็สามารถระเบิดบอสได้ โดยใช้ท่าอุซึมากิระเบิดบอส และ buff ที่ดีก็น่าจะเป็นดีไวครับ ถ้าสุ่มได้ก็ใช้ได้ ก็บอกเลยว่าโกงมาก อันตรายแบบบอสแบบเกิดปุ๊บแบบกดระเบิด ตู้มหาย ตาย <laughs> เป็นตัวที่โกงมาก ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายของเรานะ จะเอาเป็นตัวอะไรดีนะ เดี๋ยวนะขอคิดก่อน <coughs> ตัวที่10ของเรานะครับ ตัวที่แบบ คนแบบผู้เล่นแบบที่แบบขี้เกียจให้อาหารนะครับ แบบ เป็นมือใหม่ครับ ที่แบบ ลืมให้อาหารอะไรพวกนี้ครับ แบบ แบบเล่นไปเล่นมาแบบลืมซื้ออาหารแบบอยากประหยัดตังค์เวลาลงฟาร์ม damage ลงสี ลง orb อะไรพวกนี้ครับ แนะนำครับซากุระครับ กด heal ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ cooldown ไวแล้วก็ฟื้นอาหารให้ทีมได้ดีนะครับ เป็นตัวที่แบบเหมาะในการ EVO แต่ก็เอามาเล่น ส่วน status จะแนะนำก็เป็นพวก ลดค่าคอร์สแล้วก็ระยะครับ เพราะว่าซากุระเขาไม่ได้เอามาตีเนาะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย